คุณค่าของกล้วยหอม ณ บ้านน้อยในป่าใหญ่หลังหนึ่ง มีพ่อกับลูกชายวัย9 ขวบที่เป็นใบ้อาศัยอยู่ด้วยกัน พ่อคนนี้เป็นคนที่เคร่งครัดในศาสนามาก ทุกๆเช้าและก่อนนอน ผู้เป็นพ่อจะนั่งอยู่หน้าพระพุทธรูปขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วพร่ำสวดมนต์ด้วยเสียงอันดังเป็นเวลานาน ด้วยความที่เคร่งครัดในศาสนา ผู้เป็นพ่อจึงอยากให้ลูกชายมีการปฏิบัติเช่นเดียวกันกับตน แต่เนื่องจากลูกชายของเขาเป็นใบ้ ไม่สามารถออกเสียงสวดมนต์ได้ เขาจึงจำเป็นต้องปล่อยเลยตามเลย และรู้สึกไม่สมหวังดั่งใจในตัวลูกชายอยู่ลึกๆ ด้วยเกรงว่า เมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ลูกชายจะเป็นคนไม่ยึดมั่นในศาสนา จนประพฤติตนเป็นคนไม่ดี และสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น วันหนึ่ง หลังจากสวดมนต์ตอนเช้าเสร็จแล้ว ผู้เป็นพ่อได้เรียกลูกชายให้เข้ามาหาในห้องพระ แล้วยื่นเงินจำนวนหนึ่งให้ พร้อมกับบอกว่า นี่ลูกเอ้ย เจ้าจงนำเงินนี่ไปเลือกซื้อกล้วยหอมที่งามที่สุดมาให้พ่อสักหวีหนึ่งนะ พ่อจะนำมาทำพิธีบูชาพระพุทธเจ้า เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเรา จำไว้นะลูก ต้องเลือกเอาหวีที่ดีที่สุดเท่านั้น และเจ้าต้องกลับมาให้ทันก่อนเวลาพระอาทิตย์อยู่ตรงหัวด้วยล่ะ ผู้เป็นพ่อกำชับ ซึ่งลูกชายก็พยักหน้ารับคำเป็นอย่างดี แล้วออกจากบ้านไป เวลาผ่านไปกระทั่งบ่ายคล้อยแล้ว ลูกชายก็ยังไม่กลับมา ผู้เป็นพ่อรู้สึกโมโหลูกชายเป็นอย่างมาก ที่กล้าขัดคำสั่ง ทะเลถลายไม่ยอมกลับบ้าน จนทำให้เขาไม่ได้ทำพิธีบูชาพระพุทธเจ้าดังที่ตั้งใจไว้ เขาเดินไปหยิบไม้เรียว และยืนจังก้ารอลูกอยู่ตรงประตูบ้าน หลังจากนั้นไม่นาน ลูกชายก็กลับมาถึงบ้าน และทันทีที่ได้เห็นหน้าลูก ผู้เป็นพ่อก็ตะคอกถามว่า มัวไปเที่ยวเล่นที่ไหนจึงเพิ่งกลับมาเอาป่านนี้ รู้ไหม พระเจ้ามาช้า พ่อจะต้องพลาดพิธีบูชาพระพุทธเจ้าในวันนี้ไป และเมื่อมองไม่เห็นกล้วยหอมในมือผู้เป็นลูก เขาก็รู้สึกโมโหมากขึ้นมาอีก ที่พ่อให้เจ้าไปซื้อกล้วยหอม เจ้าก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นเหรอ อย่างนั้นเจ้าก็จงเอาเงินของพ่อคืนมาเสียเดี๋ยวนี้ แต่ลูกชายไม่มีเงินคืนให้แก่พ่อของเขา เขาส่ายหน้าและทำไม้ทำมือเพื่อจะสื่อสารอะไรบางอย่าง ฝ่ายพ่อนั้นแค่ได้รู้ว่าลูกไม่ได้ซื้อกล้วยหอม และไม่มีเงินกลับมาคืนก็โกรธจนขาดสติ ด้วยคิดว่าลูกคงเอาเงินไปซื้อขนมจนหมดสิ้น เขาจึงเงื้อไม้เรียวและกระหน่ำฟาดไปที่น่องของลูกอย่างแรง เด็กชายได้รับความเจ็บปวดมาก แต่เขาพูดไม่ได้ จึงได้แต่ส่งเสียงร้องคราง ขอความเห็นใจจากผู้เป็นพ่อ ซึ่งขณะนี้ไม่มีแก่ใจรับฟังเสียงเว้าวอนใดๆจากลูกชายทั้งสิ้น เพราะเจ้าไม่สวดมนต์ เจ้าจึงกลายเป็นคนเลว ลูกไม่รักดีเช่นเจ้า สู้ไม่มีเสียเลยจะดีกว่า ผู้เป็นพ่อว่า พร้อมกับลงไม้เรียวบนน่องของบุตรชายต่อไปอย่างไม่ยั้ง ขณะนั้นเองมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ชายผู้เป็นพ่อจึงหยุดเฆี่ยนตีลูกชาย แล้วเปิดประตูออกไปดู พบหญิงแปลกหน้าคนหนึ่งยืนอยู่ แขนข้างหนึ่งของนางอุ้มเด็กหญิงตัวน้อยเอาไว้ ส่วนแขนอีกข้างก็คล้องตะกร้าใบใหญ่ ที่มีผ้าคลุมปิดของที่อยู่ภายใน นางมาเยือนบ้านข้าด้วยเหตุอันใดหรือ ชายผู้เป็นพ่อถามอย่างแปลกใจ เพราะเขาไม่เคยรู้จักหญิงคนนี้และลูกสาวของเธอมาก่อน ข้าและลูกสาวนำของกำนันมามอบให้แก่ครอบครัวท่าน หญิงผู้นี้กล่าวตอบอย่างมีไมตรี อย่างนั้นคงจะผิดบ้านแล้ว เพราะข้าไม่เคยรู้จักนางหรือลูกของนางมาก่อน ชายผู้เป็นพ่อปฏิเสธ หากท่านเป็นบิดาของบุตรชายใบ้ผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา ก็เห็นจะไม่ผิดหรอก นางตอบพร้อมกับแย้มรอยยิ้ม ชายผู้เป็นพ่อรู้สึกพิศวงมาก ที่หญิงนางนี้รู้จักลูกชายของเขา เขาจึงสอบถามเรื่องราวทั้งหมดจากนาง ซึ่งนางได้เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นแก่ตนเองในวันนี้ให้ฟังว่า ข้าเป็นหญิงม่ายจากต่างเมือง เมื่อสามีข้าตาย เมืองนั้นก็ไร้ที่พึ่ง ข้าจึงอุ้มลูกเดินทางรอนแรมเพื่อมาตามหาญาติที่เหลืออยู่ในเมืองนี้ แต่กว่าจะเดินทางมาถึงที่นี่ ต้องใช้เวลานานมาก เงินที่ติดตัวมาก็ร่อยหรอ ทำให้ข้าและลูกไม่มีอะไรกินมา3 วันแล้ว ขณะที่เรายังตามหาญาติไม่เจอ และไม่มีเงินซื้อข้าวกิน ก็เผอิญเห็นลูกชายของท่าน เดินถือกล้วยหอมหวีงามผ่านมาพอดี ลูกสาวของข้าทนความหิวไม่ไหว จึงวิ่งไปหาลูกชายท่าน เพื่อจะขอกล้วยหอมกิน แต่ไม่ทันจะวิ่งไปถึง ลูกสาวของข้าก็หมดแรงล้มลงไปเสียก่อน ข้าจึงรีบวิ่งตามลูกไป แล้วก็หมดแรงล้มลงเช่นกัน ลูกชายท่านเห็นดังนั้น จึงรีบเข้ามาช่วยพวกเรา แล้วส่งกล้วยหอมให้เราสองแม่ลูกกินทั้งหวี นอกจากนั้นก็ยังหาน้ำดื่มมาให้เราด้วย ต้องขอบคุณลูกชายท่านมากจริงๆ กล่าวจบ หญิงนางนี้ก็ส่งตะกร้าจากมือนางให้แก่ชายผู้เป็นพ่อแล้วจากไป ชายผู้เป็นพ่อเปิดผ้าคลุมออกดู พบว่าในตะกร้านั้น เต็มไปด้วยกล้วยหอมหวีงามอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต นอกจากนั้นยังทำให้เขาฉุกคิดถึงอะไรบางอย่างที่ตนเองไม่เคยคิดมาก่อน ชายผู้เป็นพ่อรีบกลับเข้าไปในบ้าน และตรงเข้าไปสวมกอดลูกชาย พร้อมทั้งพร่ำรำพันคำขอโทษต่างๆนานา เขากล่าวแก่ลูกชายอย่างสำนึกผิดว่า ลูกรักของพ่อ อภัยให้พ่อที่โง่เขลาคนนี้ด้วยเถิด พ่อนั้นคิดเสมอว่าการสวดมนต์ด้วยเสียงอันดัง จะทำให้พ่อเข้าถึงแก่นแห่งพระธรรมได้ นอกจากนั้นการบูชาพระพุทธเจ้าด้วยกล้วยหอมอยู่เสมอ ก็จะทำให้พ่อได้รับแต่สิ่งดีๆในชีวิต แต่พ่อคิดฉาบฉวยเกินไป กล้วยหอมของลูกและของพ่อนั้นต่างคุณค่ากันมาก กล้วยหอมของพ่อมีไว้เพื่อบูชาพระพุทธรูป แต่แท้จริงแล้ว พ่อทำไปเพื่อตัวเองทั้งนั้น แต่กล้วยหอมของลูกนั้นมีคุณค่า ถึงขนาดช่วยชีวิตผู้อื่นให้รอดพ้นจากความตายได้เลยทีเดียว และพ่อคิดว่า ขณะนี้พระพุทธองค์คงกำลังให้พรในความเมตตากรุณาของลูกอยู่ก็เป็นได้ เธอทั้งหลาย สิ่งใดๆก็ตามในโลกนี้จะมีคุณค่าอย่างแท้จริง ก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นได้ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่น เธออาจจะให้ความสำคัญกับบางสิ่งบางอย่างมากมาย เพราะคิดว่าสิ่งนั้นช่างมีคุณค่ามากนัก แต่ถ้าเธอไม่ได้ใช้มันให้เกิดประโยชน์จริงๆ หรือไม่เคยรู้วิธีที่จะใช้มันให้เกิดประโยชน์ใดๆเลย สิ่งนั้นก็ยังไม่ใช่สิ่งที่มีคุณค่านักหรอก ขอบคุณเรื่องราวดีๆ จากหนังสือด้วยรักบันดาล นิทานสีขาว ถ้าชอบฟังเรื่องราวดีๆ ให้ข้อคิดชีวิต อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ